หลังจากที่นักดาราศาสตร์ได้ใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ที่กาแล็กซีทางช้างเผือกจะชนเข้ากับกาแล็กซีแอนโดรเมดาซึ่งเป็นกาแล็กซีเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับกาแล็กซีทางช้างเผือกนั้นล่าสุดกลุ่มนัก ดาราศาสตร์ ก็ได้เปิดเผยข้อมูล
We have identified the stars that belong to Andromeda
ว่า กาแล็กซีทางช้างเผือกจะชนเข้ากับกาแล็กซีแอนโดรเมดาในอีก 4,000 ล้าน
and the background galaxies, but
Figure out a way to measure the positions of the stars in Andromeda relative to the background galaxies.
ปีข้างหน้า เนื่องจากทั้งสองกาแล็กซี ต่างก็ถูกอีกฝ่ายหนึ่งดึงดูดเข้ามา หา
Getting closer to us,
จนเกิดการชน กันในที่สุด
but we don't know if it's coming straight at us or whether it might be
และหลัง จากนั้นอีก 2,000 ล้าน ปีทั้งสองกาแล็กซีก็จะหลอมรวมเป็น
a glancing blow or a distant encounter.
หนึ่งเดียว โดยผลกระทบที่จะ
those changes can mislead us to thinking that there are motions when there are actually not.
เกิดขึ้นตามมาก็ คือตำแหน่งที่ ตั้งของดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนไป
It wasn't until we got a camera universe.
ส่วน ดวงดาวอีกจำนวนหนึ่งก็จะถูกทำลาย แต่เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้น
We know that galaxies are colliding around us in the universe. 2, and another image in 2010, to see how much the
โดยหนึ่งในนักวิจัยจากสถาบัน กล้องโทรทัศน์อวกาศในบัลติมอร์สหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่า
We have identified the stars that belong to Andromeda.
ปัจจุบันถ้าเรามองจาก โลกนั้น
In all likelihood, our solar system will not be much impacted.
จะเห็นว่ากาแล็กซีแอนโดรเมดาเป็นเพียงกลุ่มควันเล็กๆแต่หลังจากมี การค้นพบและ
This project is a really nice example of how the Hubble Space Telescope,
ยืนยันว่า ในอนาคตกาแล็กซีแอนโดรเมดาจะเคลื่อนมาชนกับทางช้างเผือกและ
after 22 years in orbit,
ปกคลุมโลกของเราและระบบสุริยะเอาไว้ก็ทำให้วงการดาราศาสตร์กลับมาคึกคักอีกครั้งและหลายฝ่ายยกย่องให้การค้นพบครั้งนี้เป็นการค้นพบอันยิ่งใหญ่
can still be used to do totally new science.
หลังจากนี้สิ่งที่นักดาราศาสตร์ต้องดำเนินการเป็นลำดับต่อไปก็คือการตรวจสอบว่ากาแล็กซีแอนโดรเมดาจะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้กับกาแล็กซีทางช้างเผือกในทิศทางใดแต่เนื่องด้วยเทคโนโลยีที่มนุษย์มีอยู่ในปัจจุบันอาจทำให้การคาดการณ์ดังกล่าวไม่ประสบผลสำเร็จแต่สิ่งหนึ่งที่นักดาราศาสตร์สามารถยืนยันได้ในขณะนี้ก็คือแม้ว่ากาแล็กซีแอนโดรเมดาจะเคลื่อนตัวเข้ามาปะทะกับกาแล็กซีทางช้างเผือกแต่ดวงดาวที่โคจรอยู่ในทั้งสองกาแล็กซีจะไม่พุ่งชนกันอย่างแน่นอนเพราะว่าระยะห่างของทั้งสองกาแล็กซีนั้นมีขนาดใหญ่มากส่วนหลุมดำที่อยู่ใจกลางของสองกาแล็กซีก็จะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นในอีก 4,000 ล้านปีข้างหน้ามนุษย์จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์นี้หรือไม่นักวิจัยผู้รับผิดชอบโครงการนี้กล่าวว่าเมื่อถึงเวลานั้นอาจจะไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่บนโลกอีกต่อไปเพราะว่าอากาศจะร้อนขึ้นจนไม่เอื้อให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่แต่หากว่ามนุษย์ในโลกอนาคตสามารถเปลี่ยนความร้อนดังกล่าวเป็นพลังงานอื่นๆแทนก็อาจจะมีชีวิตอยู่รอดและสามารถพบเห็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็เป็นได้